สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้เจอกันกับแนวทาง4ฮานอยนะครับก็จะเป็นนอยพิเศษนอยปกติ VIP แล้วก็พัฒนานะครับ วันที่ 13 มกราคม 2569 นะครับเมื่อวานนะครับผมต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ3นอยหลักของเราเนี่ยหลุดทั้ง3นอยเลยเนาะนอยพิเศษนอยปกติกับ VIP นะครับแต่ว่าท่านใดที่ติดตามในนอยพัฒนาเนาะก็ถือว่าแก้ตัวได้นะครับเพราะว่า มาเด้งบนเด้งล่างนะครับเนาะสายรูดนะครับเด้งบนเด้งล่างตัวเจาะเลยนะครับเน้นๆ37 กับ 75 นะครับเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับวันนี้ขอไปแบบเร่งรีบนะครับเพราะว่าแข่งกับเวลานะครับพี่ๆวันนี้นะครับท่านใดชื่นชอบแล้วค่อยติดตามตัวเลขนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับผมให้0กับ8นะครับผมสายรูดนะครับให้ไปที่เลข0 03 04 05 83 84 85 3ตัว805นะครับ ส่วน ฮานอยปกติ ฮานอยปกติวันนี้ได้เลข9กับเลข5นะครับรูดไปที่เลข9 93 97 98 53 57 58 3ตัวนะครับ598นะครับ นะครับผมท่านใดชื่นชอบนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับฮานอยพิเศษกับฮานอยปกตินะครับ วันนี้ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ แก้ตัวจากเมื่อวานนี้เนาะ ส่วนอีกหน้านะครับผมจะเป็น VIP กับพัฒนา VIP นะครับวันนี้ได้เลข3กับเลข9รูดไปที่ เลข3นะครับ31 35 37 91 95 97 3ตัวนะครับ935นะครับผม 37 95เนาะ ส่วนฮานอยพัฒนานะครับเมื่อวานนี้บนล่างเนาะ วันนี้ให้ไปที่เลข 6 กับเลข 2 นะครับรูดไปที่เลข 2 2 3 2 5 2 7 6 3 6 5 6 7 3 ตัว 6 2 5 นะครับ นะครับผมแนวทางก็ตามนี้เลยนะครับ4ฮานอยของเราเนาะวันนี้ก็ขอให้แนวทางเนาะเด้งๆปังๆทั้ง4รอบนะครับขอให้ทุกท่านพี่ๆที่เข้ามารับชมติดตามโชคดีนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ